สวัสดีค่ะมาทำคณิตวันละข้อกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านโจทย์กันเลยค่ะ แผนภูมิแท่งแสดงปริมาณขยะแต่ละประเภทในหนึ่งสัปดาห์ของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แต่ยังขาดข้อมูลปริมาณขยะประเภทพลาสติก เขาบอกอาหาร กระดาษแล้วก็แก้วมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปอ่านโจทย์ข้างล่างอีกนิดนึงค่ะ เมื่อปริมาณขยะในหนึ่งสัปดาห์รวมทั้งหมด ห้าสิบ กิโลกรัม นี่นะคะก็คือ ห้าสิบ กิโลกรัม จงหาว่ามีปริมาณขยะประเภทพลาสติกกี่กิโลกรัมนะคะ อันนี้ มันจะมีทั้งหมด ห้า ช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่มันจะเท่ากับ สิบ เพราะฉะนั้น หนึ่ง ช่องแทน สอง กิโลกรัมนะคะ มันก็จะแทน สอง นะคะ แล้วก็นับได้เลยนะคะ หนึ่ง ช่องแทน สอง นี่เขียน สอง เอาไว้ ก็จะเป็น มีทั้งหมด ห้า ช่องก็จะเป็น สิบ แล้วนะคะ ก็บวกอีก สอง นะคะ ก็จะเป็น สิบสอง นะคะ ต่อไปก็จะเป็น สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ นะคะ ก็จะเป็น สิบสี่ แบบนี้ ส่วนอันนี้ก็คือแก้ว สอง สี่ หก ก็คือ หก นั่นเองนะคะ ตรงนี้เราก็เขียนสองไว้จะได้ ไม่ลืมแล้ว ทีนี้เขาก็บอกว่ารวมทั้งหมด ห้าสิบ เราต้องนำทุกตัวมาบวกกันนะคะ ก็จะเป็น เท่าไหร่เอ่ย สิบสอง บวก สิบสี่ บวก หก นะคะ ก็จะเท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย สิบสี่ บวก หก ได้ ยี่สิบ ยี่สิบ บวก สิบสอง ได้ สามสิบสอง นะคะ เขาบอกว่ารวม ห้าสิบ กิโลกรัมนี้ได้ สิบ สามสิบสอง กิโลกรัมนะคะ เราก็นำ ห้าสิบ มาลบกับ สามสิบสอง จะได้เท่ากับ สิบแปด กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ก็ไปเขียนคำตอบได้เลย เพราะว่าเขาถามว่าประเภทพลาสติกเนาะ ต้องดูดีๆ ตรงนี้ก็คือพลาสติก พลาสติกก็จะเป็น สิบแปด กิโลกรัมนะคะ เราเขียนไว้ที่หน้าข้อได้เลย สิบแปด เดี๋ยวเขียน กิโลกรัม นะคะ ข้อนี้ตอบได้เลย สำหรับวันนี้เสร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ